นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พี่น้องเห็นไหมครับคนนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นนะครับไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นสะพานแล้วบ่นะ นะครับพี่น้องขึ้นรถไปแล้วนะ
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียง วันนี้ก็มาเบิ่งเกษตรพอเพียงอีกอย่างหนึ่งนะครับ มาเบิ่ง การเลี้ยงเป็ดไรทุ่งนะครับ ของ หน้านะครับ อยู่บ้านนี่แหละครับเพิ่นมาเลี้ยงเป็ดไรทุ่ง อยู่น้ำเถาตรงหน้าน้ำตะพอเนาะ มาเบิ่งได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เจียวเจ้าเจียวเจ้าเลย ชุดนี้จะเป็นเป็ดน้อยนะครับ เป็ดน้อยเป็ดเล็กนะครับ เป็ดเล็ก อายุประมาณ1 เดือนครับ1 เดือน คือเพิ่นสิเอามาจากโรงฟักของ อัน เป็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นได้สั่งมาโดยตรงนะครับ การเลี้ยงเป็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ เป็ดไรทุ่งเป็ดไข่ เพิ่นสิเอามาตั้งแต่ โรงฟักเลย มาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดตัวมันเนาะก็สิชุดหนึงก็จะเป็นเป็ดไข่แล้วครับ แต่ว่าผมบ่ได้ไปถ่ายเนาะตัวใหญ่ที่มันไข่แล้วมันอีกชุดหนึงเพิ่นสิเลี้ยงไว้อีก ฝากทางหนึงครับทางพูนทางเข้าไปในบ้านผมครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิย้ายครับย้ายเป็ดน้อยขึ้นรถมาเบิ่งวิธีการย้ายเป็ดน้อยขึ้นรถไว้เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้องเคยเห็นบ่ผมก็สิบ่เคยเห็นก็สิมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นเป็ดเดือนหนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เป็ด1 เดือน นะครับ บักหลายแล้วครับ ประมาณ 6,000 ครับ 6,000 ตัวพี่น้อง นะครับ เป็นเป็ดไข่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่นเป็ด บ่แม่นเป็ดเทศเป็ดหยังเด้อพี่น้อง อันนี้เป็ดไข่ครับเป็ดไข่ เป็ดไข่ครับ ออกควักก็มีผลครับพี่น้อง มันออกแดงได้บุญ <laughs> โอเคครับ ไปเบิ่งนำกัน พี่น้องเห็นไหมครับ เป็ด ไข่อายุ1 เดือนครับนี่ครับพี่น้องเป็ดไข่อายุ1 เดือน เพิ่นเลี้ยงแบบไรทุ่งครับพี่น้องไรทุ่ง นะครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วคนนะไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อุ้ยจะแม่นหลายพี่น้อง หลายคักหลายแน่จะแม่นหลายคนนะพี่น้อง ไปแล้วคนนะ อู้พี่น้องมาแล้วคนนะ มาแล้วคนนะ โอ้พี่น้อง โอ้นะ อุ้ยดูเดือดเลยพี่น้อง นี่ครับการเลี้ยงไรทุ่งมันก็จะมาปล่อยเลี้ยงน้ำให้หน้าทีละนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ ให้หน้าที่เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วแล้วก็เพิ่นสิปั้นแล้วครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวไปไหม พอปั้นแล้วเป็ดให้ลงกินทีเลยพี่น้องนี่ครับ เนี่ยเพิ่นก็สิลงกินทีแล้วครับนี่ครับมูนออกของเมื่อกี้นี่ ลงกิน เป็ดอายุ1 เดือนครับเป็ดไข่ชุดนี้ เพิ่นกำลังสิขนย้ายไปหมองไม้นะครับเพราะว่าหมองนี้มันกินแล้วรู้สึกว่าเป็ดท้องเสียครับเป็ดท้องเสีย เป็ดท้องเสียเป็ด มันมีอาการท้องเสียเห็นให้เป็ดตายเนาะเพิ่นก็เลยต้องขนย้ายไปเลี้ยงมันอื่นก่อนพี่น้อง ครับวิธีการขนย้ายมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องมาประเทศวิธีไหนผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันครับครั้งแรกในชีวิต การย้ายเป็ดขึ้นรถนะครับแต่เป็นเป็ดน้อยเนาะเป็ดพวกนี้อายุ นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พี่น้องเห็นไหมครับคนนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
ทาง
คนนะครับไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นสะพานแล้วบนนะ
ไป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 
นะครับพี่น้อง
ไปขึ้นไป
ขึ้นแล้วพี่น้องนะ
ไปไปไป เร็ว เร็ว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 
<laughs> สั้นมันไดก็ขึ้นได้นะครับนะ
ไปไปไป ไปลงไป ไปไปไป
นะครับง่ายขึ้น สั้นที่สูงที่สุดพี่น้อง
ไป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 
ครับ
เร็ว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 
ย้อนแสงเลยนะครับนิดนึง กำลังขึ้นไปครับ
เร็ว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 ไปไปไป
ไปแล้วครับนะ
เดี๋ยวเป่าได้แล้ว
ตัวหนึ่งไป
ใครไปล็อกไว้อีกอ่ะ
อันตัวหนึ่งไปมันก็จะไปทำกันไปครับพี่น้อง ครับ อันตัวหนึ่งขึ้นแล้วมันก็จะเลื่อนขึ้นน้ำกันเลยครับมันนะ ครับ
เร็ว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 
ครับสำหรับเป็ดไข่ชุดนี้เนาะเพิ่นก็เลี้ยงต่อไปอีก ประมาณ5 เดือนพี่น้อง5 เดือน จั่งสิได้ เป็นเป็ดสาวแล้วก็พร้อมไข่เนาะพี่น้องเนาะ ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงเริ่มต้นตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่จนฮอด เป็นสาวพร้อมไข่นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ6 เดือนนะพี่น้อง6 เดือนครับ หลังจาก6 เดือนก็เก็บไข่ได้เลยครับพี่น้องแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับจนครบ2 ปีครับในรอบหนึ่งของเป็ดชุดหนึ่งนะพี่น้อง2 ปีแล้วก็สิจำหน่ายเป็นเป็ดเอิ้นเป็ดเฒ่าเนาะเป็ด ปลดระวางนะพี่น้องเอิ้นเป็ดปลดระวางนะครับขายเป็นตัวละ100ตัวละหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการเลี้ยงเป็ดไรทุ่งของเพิ่น มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการนำเป็ดย้ายเป็ด ขึ้นรถนะครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยง สถานที่ที่ เพิ่นปั้นนาใหม่เนาะพี่น้องเนาะหากินหอยหากินปูกินปลา ลดต้นทุนในการเฮ็ดเกษตรครับ เพราะว่าก็จะมีทั้งหัวอาหารมีทั้ง อาหาร กึ่งธรรมชาติให้นำเนาะพี่น้องเนาะจะได้ลดต้นทุนในการ ผลิต ในการเลี้ยงเป็ด ในรูปแบบต่างๆเนาะพี่น้องทั้งเป็ดพร้อมไข่แล้วทั้งเป็ดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ มาเบิ่งนำกันครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงให้นำแหน่มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ข้อมูลดีๆอีก อาชีพหนึ่งครับอีกอาชีพหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับรอบที่2ครับกำลังสิขึ้นเนาะ
กับบรรยากาศการขนย้ายของเพิ่นนะครับขนย้ายเป็ด ผมก็คงจะเคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นได้เที่ยครับเนี่ยครับครั้งแรก คือกันครับ การย้ายเป็ดไปเลี้ยงในจุดๆต่างๆนะครับ พี่น้อง นะครับ มีสะพานขึ้นรถหกล้อนะครับรถหกล้อที่เป็นสั้นเป็นสั้น เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดช่องไว้นะครับเนาะ เป็ดทั้งเบิดนี้มีประมาณ6,000ตัวครับ6,000ตัวตัวนี้ก็สิขนย้ายไปเบิดเลยครับพี่น้องเที่ยวเดียวครับ เป็ดพวกนี้อายุ1 เดือนนะครับ อายุ1 เดือน บ่ทันได้ใหญ่ครับเป็ดไข่แต่ว่าอายุ1 เดือนครับ พามาเบิ่ง นี่ สิ่งแปลกใหม่ของเกษตรกรที่มีอาชีพเลี้ยงเป็ดไรทุ่งนะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องตระกูลกอพอเพียงเลยนะครับ วันนี้ก็นำเสนอสาระดีๆข้อมูลในการเลี้ยงเป็ดไรทุ่งนะครับ ช่วงอายุของเป็ดน้อยนะครับบ่แม่นเป็ดใหญ่เนาะเป็ดใหญ่ก็บ่ได้ไปถ่ายนะครับ พี่น้องตอนมื้อเช้านี่เพิ่นหน้าเราก็ไปเก็บไข่มาแล้วล่ะแต่ว่าก็ได้70แผงมาท่าน70แผงมื้อเช้านี่ อันนี้ก็เป็นของอีกชุดหนึ่งครับชุดน้อยนะครับเพิ่นเอามา2ชุดนะครับชุดใหญ่กับชุดน้อยมาเลี้ยงนำกันเนาะ โอเคครับผม ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในช่องเฮ็ดช่องต่อไป มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ น่าจะเสร็จแล้วครับเรียบร้อย ช่องตระกูลกอพอเพียงขอลาไปก่อนคลิปหน้าเขาเสียวยังมาว่ากันจังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ เรียบร้อยครับ เป็นสะพานขึ้นอย่างดีเลย <coughs> โอเคครับผม